สวัสดีครับเพื่อนผู้ขายทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ระบบ Keyouyun capture สินค้าและอัปโหลดสินค้านะครับ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ plugin Shopee Fans นะครับ คลิกตรงนี้ด้านบนเว็บไซต์ดาวน์โหลด plugin ไปที่หน้าดาวน์โหลดเลยนะครับ เมื่อเราเข้าไป ในหน้าแล้วเราก็เลือก URI ที่เราใช้นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ Google นะครับ หากว่า เรามีVPN นะครับ ผมแนะนำให้ดาวน์โหลดใน Google Play มันจะ ดีกว่านะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือดาวน์โหลดด้วยมือนะครับ มี ปลั๊กอิน Shopee Fans แล้วเราก็เปิดหน้าเถาเป่าหรือว่าเว็บไซต์ไหนก็ได้นะครับ เราก็ไป capture สินค้านะครับ อันนี้ก็เป็นปลั๊กอิน Shopee Fans นะครับ เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ โอเค อันนี้ผมค้นหาเป็นเสื้อผ้าผู้ชายนะครับ ก็ เลื่อนเมาส์ไปที่ตรงภาพสินค้าก็จะเห็นว่ามีปุ่ม capture ที่ Keyouyun นะครับ เราก็กดปุ่มนี้ สินค้าก็จะ ถูก capture ที่ Keyouyun เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมกลับไปที่ระบบ Keyouyun แล้วเลือกค้นหา อันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่เรา capture เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ คลิกแก้ไข รอสักครู่นะครับ โอเค อันนี้เป็น แหล่งสินค้า ที่มานะครับ แล้วเราเลือกประเทศก่อนนะครับ เราเลือกประเทศไทย ตรงนี้ โอเค ภาษา ส่วนตรงนี้ เพราะว่าเป็นสินค้าที่เรา capture มา มันก็เป็นภาษาจีนใช่ไหม เราไม่เข้าใจเราก็เปลี่ยนภาษาไว้ตรงนี้ได้ เปลี่ยนเป็นภาษาท้องถิ่น โอเค ส่วน อันนี้มันจะเป็นร้านค้า เราต้องเลือกร้านค้าก่อนนะครับเป็นร้านค้าของประเทศไทย อันนี้คือหมวดหมู่ หมวดหมู่ส่วนใหญ่เขาจะตั้งตัวอัตโนมัติ ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยถูกต้อง เราก็สามารถเลือกเองได้นะครับ แล้วอันนี้เป็นแบรนด์ แบรนด์ต้องจำไว้ต้องเลือกว่าไม่มีแบรนด์นะครับ แล้วอันนี้เป็นผ้า เป็นผ้าลูกไม้นะครับ วัสดุเป็นผ้าลูกไม้ เพราะว่าเราเป็นเสื้อผ้าครับ มูลพื้นฐานนะครับ อันนี้มันจะเป็นชื่อสินค้า เพราะว่าชื่อเราจะเหมือนกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถ ลบแล้วก็เติมได้นะครับ สามารถลบได้ อย่างเช่นแปลงก็ลบไปนะครับ ลบ โอเค แล้ว parent SKU ต้องไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้สามารถระบุเองได้ครับ อย่างเช่นเรา 7 2 3 4 5 6 7 8 8 นะคะ ค้านะครับ ก็สามารถลบแล้วก็เพิ่มเติมได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ รายละเอียดเสื้อผ้าสไตล์ อันนี้ ลบ ขนาดสามารถลบได้นะครับ รุ่น ค้านะครับ เราสามารถคือ เรียงลำดับได้เรียงลำดับได้นะครับ อย่างรูปนี้ถ้าหากว่าเราไม่ต้องการเราก็ลบ แล้วก็ เลือกจากภาพที่ถ่ายทอดนะครับ สามารถเลือกรูปไหนก็ได้เลยนะครับ แล้วกดยืนยัน แล้วสามารถปรับปรุงลำดับรูปได้นะครับ เอาให้มันเท่ากันดีกว่านะครับ โอเค แล้วตรงนี้ก็เป็นภาพขนาดนะครับ หากว่ามีเราก็ใส่เข้าไป ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ของสินค้านะครับ อันนี้เป็น สินค้าของเรามี3สี สีเทา แล้วก็สีขาวนะครับ ส่วนตรงไหนถ้าเรารู้สึกว่าไม่ถูกต้องหรือว่าไม่อยากเอาเราก็ลบได้นะครับ ผมคิดว่านี้เยอะไปก็ลบ โอเค คือภาพสเปคนะครับอันนี้ถ้าถูกต้องเราก็ไม่ต้องแก้ไข ถ้าคิดว่าไม่ถูกต้องเราก็สามารถเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมได้ก็ลบแล้ว เพิ่มจากภาพที่ถ่ายทอดได้เหมือนกันนะครับ คือตั้งค่า SKU นะครับ ถ้าทุก SKU มันราคาเหมือนกัน เราก็เลือกค่าเท่าเทียมกันนะครับ อันนี้คือราคาส่วนใหญ่ก็จะตั้งเป็น 2 เท่าของราคาเดิมนะคะ ราคาเดิมคือ 98 หยวนก็ประมาณ 500 บาท ผมก็ตั้งราคาเป็น 1,000 บาทนะครับ แล้ววิธีการจัดทศนิยมผมก็ให้มันปัดเสร็จ เอาเป็นตัวเลขเต็มนะครับ สต็อกเรา ผมตั้งเป็น 200 เพราะว่าเราไม่ต้องห่วงว่าเราไม่มีสต็อก เพราะว่าถ้า ร้านค้านี้ไม่มีร้านค้าอื่นยังมีครับ เราสามารถหาแหล่งสินค้าได้ที่ หาซื้อที่เว็บไซต์อื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเลข SKU อันนี้เลือกเป็นผลนะครับ เลข SKU ก็เราสามารถระบุเองได้เลย อยากได้เลข SKU ไหน แล้วก็อย่างเช่น 2 3 4 5 6 7 8 1 3 นะครับ อัปโหลดอัปเดตกับสินค้าทั้งหมดนะครับ แล้วข้อมูล เหล่านี้ก็จะ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนครับ เราตั้งราคาสูงเกินไป เรายังสามารถจัดโปรโมชั่นได้นะครับ ตรงนี้ก็คือกิจกรรมโปรโมชั่นนะครับ เราเลือกร้านค้านี้ โปรโมชั่นที่กำลังจัดอยู่ อย่างเช่นอันนี้ 20% นะครับเรากดยืนยัน แล้วส่วนลดเราก็ตั้งเป็น 20% นะครับแล้วเปิดส่วนลดตรงนี้ อัปเดตกับสินค้าทั้งหมด โปรโมชั่นก็จะกลายเป็น 20% นะครับราคาก็จะกลายเป็น800 บาททุก SKU นะครับ ข้อมูลการจัดส่งนะครับอันนี้เป็นน้ำหนักผมก็เอาค่าประมาณนะครับก็ประมาณ 0.3 กิโลนะครับ อันนี้ไซส์ไม่ต้องตั้งนะครับ การจัดส่งส่วนใหญ่จะจัดส่งภายใน2วันยกเว้น สินค้าที่ต้องใช้เวลาเตรียมนานนะครับอย่างเช่นสินค้าต้องเขาสั่งแล้วค่อยผลิตอย่างเนี้ยเราก็เลือกการจัดส่ง กำหนดเองก็คือ5-30 วันนะครับส่วนใหญ่ก็เลือกจัดส่งภายใน2วัน แล้ววิธีการจัดส่งเราก็เลือกทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าประเทศไทยก็ มีแต่ วิธีเดียวนะครับ แล้วเราก็เลือกอัปโหลดทันที นี้มีข้อผิดพลาดนะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกอัปโหลดทันทีนะครับ โอเคสินค้าก็กำลังอัปโหลดที่ร้านค้าอยู่นะครับ เราก็ไปที่สินค้าทั้งหมดไปเช็คสถานะของสินค้านะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าสินค้าที่เรา capture เมื่อกี้ กำลังจัด ขึ้นร้านค้าแล้วนะครับ โอเคสำหรับเนื้อหาวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะหากว่ามีข้อสงสัยอะไรบ้างก็สามารถติดต่อเราได้ QQ WeChat Facebook ทั้ง3ทางเลยนะครับขอบคุณครับ